สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ วันนี้พบกับร่วมศึกษา ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงว่า พระสมเด็จนะครับ ที่ว่า ลงรักนะครับลงรักลงข้างนะครับ ลงรักลงข้าง พระสมเด็จที่ลงรักลงข้างนะครับ เริ่มแรกเนี่ย ทีแรกเขาลงไปใช่ไหมล่ะครับมันก็จะติดแน่นหนึบในองค์พระเลยนะครับ แล้วทีนี้ พอเวลาล่อนออกไป หน้าตาองค์พระจะเป็นยังไงนะครับ อาจจะ ไม่ค่อยชัดนะครับเดี๋ยวขอโทษนะครับ พาเพื่อนๆมาชมพระสมเด็จที่ผ่านการลงรักมาแล้วก็ล่อนมาจนเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ คือยังไงล่ะครับ เพื่อนๆมองให้ดีนะครับ หลังจากที่ตอนนั้นน่ะ เขาลงรักไว้นะครับ เมื่อ 70-80 ปีก่อนใช่ไหมล่ะครับ องค์นี้ลงข้างนะครับไม่ใช่รักนะครับเป็นข้างนะครับ เป็นข้างโบราณนะครับ แล้วพอล่อนออกมานะครับเนื้อองค์พระ ก็จะ เรียบนะครับเรียบเลยครับจะไม่เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ จะเรียบเรียบนะครับเห็นไหม นะครับเพื่อนๆดูให้ดีนะครับ จุดนี้คือจุดที่ ยังล่อนไม่หมดนะครับ จุดนี้นะครับ ล่อนไม่หมดนะครับ อย่าแกะนะครับแกะไม่ได้แกะก็ เนื้อองค์พระท่านนะจะติดมาด้วยนะครับ สมมุติว่า เราแกะนะครับ พระสมเด็จเนี่ยเนื้อข้างนอกกับข้างในจะคล้ายกันนะครับจะเหมือนกัน บางท่านนะ คิดว่า ยังไงคิดว่าโอ้ยข้างนอกเก่ามากเลยดำปีเลยนะครับดำปีเลยแต่ว่าข้างใน ขาวโบ๊ะเลยแล้วก็แกร่งอะไรเงี้ยเขาคิดว่าโอ้เป็นพระแท้นะครับผมก็เคยเห็นบางท่านก็พูดอย่างนี้นะ บางท่านก็บอกว่าเนี่ย น้อยดูสิ พระองค์นี้เนี่ย กระเทาะออกไปหักไปในข้างในนี่แกร่งมากแต่ว่าขาวโบ๊ะเลยผมก็ไม่ทราบว่าเขาคิดยังไงนะครับไม่ทราบว่าเขาคิดยังไงว่าเป็นพระแท้นะครับ แต่ส่วนตัวของผมเองอ่ะ ผมคิดว่าสมเด็จ วัดระฆังเนี่ย หรือสมเด็จยุคก่อนยังไงถ้าไอ้ข้างนอกมันเป็นสียังไงผมคิดว่าข้างในก็ต้องเป็นสีอย่างนั้นนะผมคิดอย่างนี้นะครับ คนบางคนก็ไม่ให้ผมดูเนี่ยก็บอกว่านี่ เนื้อยังกับกระเบื้องเลยเนี่ย แข็งมากแล้วก็ หักไปปุ๊บเนี่ยข้างในนี่ เป็นสีขาวเหมือนกระเบื้องเลย ผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นพระแท้นะแบบนั้นนะครับเพราะข้างนอกเนี่ย เป็นพระกรุ คือกรุบางขุนพรหมอ่ะกรุเก่าเขาเอามาให้ดูนะครับ แต่ว่าหักแตกกันนะครับข้างในน่ะขาวโบ๊ะเลยนะครับผมดูแล้วเนี่ย ของเราเนี่ยนะ ตรงนี้เนี่ยลักติดเนี่ยข้างติดอยู่เนี่ยผมเอามือแกะข้างออกเนี่ยไปก้อนหนึ่งเนี่ยข้างในก็ยังเป็นเหมือนเดิมเลยครับเนี่ยเห็นไหมครับไม่ได้ขาวโบ๊ะอะไรเลย นะฮะเพื่อนๆลองคิดดูสิครับว่า ไอ้ที่ข้างในกับข้างนอกเนี่ย มันต่างกันยังไง ข้างนอกเนี่ยดำปี เก่ากึกกึกเก่าเลยแต่ข้างใน พอแตกหักออกไปขาวยังก็ ช็อกนะครับช็อกที่ เขาว่านั่นน่ะ ที่เขาหักดูนะครับ ช็อกแท่งอ่ะใช่ไหมครับที่เขาหักโป๊ะลงไปเนี่ย และขาวโบ๊ะข้างในอ่ะ ก็คือผมคิดว่ามันเป็นไม่ได้ผสมมวลสารอะไรเลยอ่ะผมคิดอย่างนี้นะ เพื่อนๆลองคิดตามผมนะครับว่า ลักที่ล่อนออกไปเนี่ย ล่อนออกตามองค์พระนี่องค์นี้คือล่อนทั้งองค์เลยนะครับเหลือแค่ จุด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 เนี่ยตามเนี้ยที่ยังไม่หมดเนี่ย แล้วจุดตรงนี้เนี่ย ผมแกะเองนะครับแกะกับมือเองแล้วทำไมเนื้อข้างนอกกับข้างในคล้ายกันเลยใช่ไหมล่ะครับ ข้างนอกเป็นยังไงข้างในก็เป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าพอลักล่อนปุ๊บเนี่ย เนื้อพระก็จะเป็นอย่างนี้เลย และเกิดว่าตรงไหนที่ยังไม่ล่อนเราแกะเรา งัดออกเนี่ย สีองค์พระก็เป็นเหมือนข้างนอกเลยครับ ผมคิดว่าองค์พระ แบบนั้นน่าจะเป็นพระแท้นะครับ เพื่อนๆบางท่านเนี่ย คิดว่าข้างนอกนี่เก่ากึกกึกเก่าเลยแต่ว่าหักโป๊ะลงไปข้างในขาวโป๊ะก็ยังคิดเป็นพระแท้อยู่นะผมก็ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงของเขานะครับ เขาคิดยังไงของเขา เพราะว่า พระสมเด็จนะถ้าพูดหลักความจริงนะครับ เขาผสมมวลสารไม่รู้กี่อย่าง ใช่ไหมล่ะครับ ผสมเป็น10-30 อย่างมั้งผมว่าเนี่ย แล้วเนื้อองค์พระเนี่ย เวลาเขาใช้ความร้อนเคี่ยว แล้วขน ให้เข้ากันเนี่ย ยังไงเนื้อพระสมเด็จเนี่ย จะต้องกลมกลืนจะต้องเป็นสีเดียวกันนะผมคิดอย่างนี้นะครับ แล้วคนที่ให้เอาพระมาให้ผมดูว่าเป็นบางขุนพรหม บางขุนพรหม กรุเก่า ข้างนอกก็มีคราบกรุอยู่ดอกคราบกรุคราบอะไรอยู่ดีอยู่นะครับ ดูแล้วก็นักเก่าอยู่ดอกข้างนอกนะครับ แต่ไอ้รอยหักเนี่ย ผมดูตรงรอยหักเนี่ยส่องดูเนื้อ แล้วเนื้อขาวยังกับผงชอกเลยอ่ะ แล้วจะให้ผมพูดว่าเป็นพระแท้ได้ยังไงล่ะครับเพื่อนๆครับ ผมพูดถูกไหมล่ะครับ ผมก็โอ๊ยไม่รู้จะพูดไงผมก็อืออตามเขาไปแหละครับ เพราะว่า เราพูดอะไรไม่ได้นะครับ มันขัดเขาอ่ะ ผมก็เลยเอาสมเด็จ องค์ที่ลงรักมาให้เพื่อนๆชมกัน ว่าองค์นี้ลงรักไม่ใช่รักนะครับเป็นข้างครับเป็นข้าง เนี่ยดูนะฮะข้างจะรักไม่เหมือนมีเหมือนกันนะครับ เนี่ยเห็นไหมนะครับ ข้าง สีจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สีลักษณะแบบนี้เหมือนยางไม้นะครับเห็นไหมฮะ แต่ผมไม่ได้แกะกรอบวันนี้ก็โทษทีนะครับ เนี่ย เหมือนยางไม้อ้าวมาดูลักสิครับลักเป็นยังไง นี่ลักจริงๆครับลักจริงๆ จะมีความ คงทนและก็สวยงามเงาเหมือนเดิมนะครับ พอล่อนออกไป บริเวณนี้ ก็จะเกลี้ยงใช่ไหมล่ะครับ จะเกลี้ยงแล้วก็ มองเห็นเนื้อใน แต่ก็ไม่ได้ขาวโบ๊ะนะครับเพราะไม้มันเป็นสีนี้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับ ไม้เป็นสีนี้อยู่แล้วในไม้โพแกะนะครับ นี่คือหลวงปู่รอดนะครับ วัดโคนอนนะครับ พระแท้นะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ หลวงปู่รอดวัดโคนอนพระแท้ๆเลย ต่อให้ล่อนยังไงออกไป ไม้ก็จะ ข้างใน สีไม้ก็จะเป็นสีเดิมนะครับ เป็นสีเดิม สมเด็จวัดระฆัง ที่ลงรักมาก็เช่นกัน ไม่จำเป็นต้องวัดระฆังหรอกครับ วัดอื่นก็ได้ นะครับ ที่ลงรักมา ลงข้างมา ล่อนไปข้างในก็จะเป็นสีเดิมเดิมของเขาอะนะครับ จะขาวโบ๊ะได้ไงครับ บางคนที่เอาพระสมเด็จมาให้เราดูเนี่ย แล้ว ข้างในเนี่ย ตรงที่ลักล่อนออกไป ก็คราบข้างนอกเนี่ยหลุดออกไปหมดแล้วเหลือแต่ข้างในข้างในขาวโบ๊ะอยู่เลยครับ เหมือนช็อกเนี่ย แล้วก็บอกว่าแท้แท้แท้แล้วให้ผมคิดยังไงล่ะครับเพื่อนๆลองคิดตามผมสิครับว่าผมคิดยังไง เนี่ย สมเด็จของเราเนี่ยเห็นไหม สมเด็จองค์นี้สมเด็จยุคกลางนะครับ เห็นไหม ล่อนออกไปเกลี้ยงเรียบมากเลยเหมือนขัดมันเลย แต่ว่าสีขององค์พระก็ยังดีอะครับ ก็ยังดูเหมือนเดิมเหมือนกับ เดิมๆเลยนะครับ ไม่ได้สีขาวโบ๊ะที่ไหนแล้วครับเนี่ยเห็นไหมครับ อย่าว่าอย่างงู้นงี้เลยครับเพื่อนๆครับ มาดูองค์ไม่ได้ลงรักครับ เป็นยังไงล่ะครับ องค์ที่ไม่ลงรัก ก็เป็นคราบฝ้าคราบอะไรขาวๆขึ้นนะครับ แต่ถ้า ลงรักล่ะครับลักลอดออกไปไอ้คราบไฟสีขาวๆพวกนี้ไม่มีแน่นอนนะครับ ไม่มีแน่นอน ดูนะครับเพื่อนๆครับ ดูนะครับ เห็นไหมฮะ คราบขาวๆเนี่ยไม่มีแน่นอน เนี่ยคราบไอ้แคลไซต์ขึ้นมาเนี่ยอย่าลืมนะครับเพื่อนๆครับ สมเด็จ จริงๆเนี่ยเขาใช้มวลสารธรรมชาตินะครับเขาไม่ ได้ผสมสารเคมีนะครับ ยังไงนะครับ พระเมื่อ อยู่กับเรานะครับพอใช้งานไปยังไงก็ต้องมีคราบอะไรขึ้นมาบ้างแหละครับ อย่างน้อยก็มีคราบแคลไซต์คราบ แคลเซียมคาร์บอเนตอะไรขึ้นมาอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าไม่มีอะไรขึ้นมาเลยแข็งทื่อเลยนะครับอันนั้นมันเราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็น ทำจากสารเคมีปูนพลาสเตอร์ ปูนยาแนวอะไรก็แล้วแต่นะครับ นี่อย่างองค์นี้เนี่ย สมเด็จ สมเด็จ เกศบัวตูมเนี่ยครับเห็นไหม ยังไงก็ต้องมีคราบ ขึ้นมาบ้างแหละครับ ทุกองค์แหละครับ ไม่จำเป็นต้ององค์นี้องค์เดียวหรอกครับ วิธีการดูพระนะครับ ผมไม่ได้คุยหรอกครับ แต่ว่าผมก็อยากให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับว่านี่สมเด็จบางขุนพรหมกรุใหม่เห็นไหมครับ องค์นี้เขาก็ล้างเขาแปรงขัดมาจนเกลี้ยงอุยลุยเลยเนี่ย แต่ คราบกรุก็ยังติดอยู่ก็ยังเห็นอยู่นะครับนี่จะมีฝ้าขึ้นนะครับ บ้างเนี่ย ตรงที่เขาขัดออกไปแล้วพอนานๆเข้าฝ้าก็ขึ้นมาเนี่ย คราบแคลไซต์ขึ้นมาเห็นไหมครับ นี่เรียกว่าพระแท้นะครับ พระแบบนี้เรียกพระแท้ ถ้าแตกโบ๊ะขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ข้างในเนี่ยขาวโบ๊ะเลย หรือว่าลงลักไว้ แล้วพอแกะลักออกไป ข้างในเนี่ยเห็นไหมครับ พอลักล่อนออกไปปุ๊บเนี่ยเห็นไหมตรงนี้เนี่ย ที่ยังไม่ล่อนเนี่ย เห็นไหมครับ ถ้าแกะออกไปปุ๊บเนี่ย ข้างในขาวโบ๊ะเลย ผมรับประกันได้เลยไม่ใช่พระแท้แน่นอนนะครับ ทำให้ข้างนอกเก่า ข้างในยังเป็นพวกปูนพลาสเตอร์ปูนขาวอะไรอยู่นะครับ อย่างองค์เนี้ย ล่อนออกไป ผมแกะเองกับมือนะครับเนี่ย เนื้อในก็ยังเป็นธรรมชาติอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่ไปเปลี่ยนสีอะไรเลยเห็นไหมครับ นี่สิเขาจึงเรียกว่า พระแท้ มวลสารที่ผสมมาตั้งแต่ดั้งเดิม แม้จะหักจะล่อนออกไปยังไง ข้างในก็ต้องเป็นสี ผสมเหมือนเดิม ไม่ใช่ข้างนอกเก่าข้างในขาวโบ๊ะ อันนี้ไม่ใช่นะครับ เชื่อผมเลยครับ แบบนี้ไม่ใช่แน่นอน ครับวันนี้ก็ผมมาพูดคุยทักทายเพื่อนๆเกี่ยวกับ พระที่เขาลงรักนะครับ เมื่อล่อนออกไป ข้างในก็ยังเป็นสีเดิมนะครับ เป็นสีเดิม จะไม่เป็นสีขาวโบ๊ะนะครับ เพื่อนๆจำไว้นะครับ จะไม่ขาวจั๊วะเลยนะครับ ต่อให้ลักล่อนออกไปจนเกลี้ยงหมดองค์พระ เนื้อองค์พระก็ยังจะเป็นสีเดิมๆของเขาที่เขาผสมมายังไงอย่างนั้นแหละครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ให้กำลังใจวันนี้ ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เรามาพูดถึงเรื่อง วิธีดูพระที่ลงรักนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ